อัปเดตในส่วนของงบ quarter 2ที่ออกมาค่ะโดยภาพรวมงบ quarter 2เนี่ยเราเห็นการเติบโตทั้งแบบ year on year year on year แบบแล้วก็ Q on Q เนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างดีมาก เพราะว่าหลักๆคือมินเนี่ยที่พลิกกลับมาเป็นกำไรใน quarter 2นะคะเรามาคุยในส่วนของ outlook ในส่วนของ quarter 3และครึ่งปีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าภาพรวมเนี่ยเรายังมองว่าใน sector ของท่องเที่ยวหรือกลุ่มโรงแรมเนี่ยยังเห็นการเติบโตทั้ง year on year แล้วก็ half on half นะคะนำโดยมิน แล้วก็ SHR เนี่ยที่จะเห็นการเติบโตทั้ง year on year และ half on half ส่วน เอราวัณเซ็นเทลอาจจะเห็นการลดลง half on half นะคะไปดูหน้าที่ 3 เลยก็ได้ค่ะของ presentation นะคะเรามาพูดถึงมินก่อนมินเนี่ยเรามองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะเติบโตได้ค่อนข้างเด่นนะคะจะเติบโตทั้ง year on year แล้วก็ถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกก็คือเติบโตมากขึ้น หลักๆนี่เราเห็นตัวยอดจองโรงแรมของตัวไทยและยุโรปเนี่ยเติบโตในระดับที่เป็น 2 หลักนะคะ เพราะว่าในแง่ของตัวนักเรียกนักท่องเที่ยวเราก็เห็นแล้วตัวเลขนักท่องเที่ยวเติบโตทั้ง year on year ยังเทรนที่ดีขึ้นทั้งในไทยและยุโรปนะคะ มารวมกับตัวของมินเนี่ย ภาระหนี้ในครึ่งปีหลังเรามองว่าเขาจะมีการจ่ายคืนหนี้มากยิ่งขึ้น คือครึ่งปีแรกเนี่ยเขาจ่ายหนี้ยังไม่ค่อยเยอะเพราะ operation มันอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยด้วยเราเทรนที่มันดีขึ้นมากระแสเงินสดเขาจะดีขึ้น เขาจะมี room ในการไปจ่ายคืนหนี้มากขึ้น ดังนั้นตัวดอกเบี้ยจ่ายเขาจะลดลงอย่างชัดเจนในครึ่งปีหลังนะคะ ดังนั้นมินเราค่อนข้างมั่นใจมากในแง่ของการเติบโตทั้ง half on half แล้วก็ year on year นะคะ ตัวถัดไปเป็น SHR นะคะ เรามองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะเรามองว่า quarter 2ที่เขาขาดทุนเนี่ยมันน่าจะเป็น bottom ของเขาแล้วนะคะ quarter 3 quarter 4น่าจะเห็นเทรนที่ดีขึ้น year on year และ half on half เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า quarter 3เนี่ยก็เข้าสู่ high season ของ UK และเพราะว่า UK เป็น portion ประมาณสัก 40% ของเขา แล้วก็มีฟิจิกับมอริเชียสที่ก่อนหน้านั้นมีการปิดปรับปรุง renovate อะไรเงี้ย อันเนี้ย กลับมา operate แล้ว แล้วก็รวมกับการขาดทุนที่มาลดีฟนะคะคาดจะขาดทุนลดลงมา ดังนั้นด้วยภาพรวมเนี่ย year on year นะคะพนักน่าจะเติบโตสำหรับตัว SHR นะคะ ส่วนเอราวัณเนี่ย อาจจะเห็นการเติบโตเล็กน้อย year on year เพราะจริงๆ ปีที่แล้วถ้าไปดูเนี่ยเอราวัณเขา turn มาได้ค่อนข้างเร็วมาก ดังนั้น base มันค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะคะ ส่วน half on half จะลดลงมา หลักๆที่เรามองว่าตัวครึ่งปีหลังมันจะลดลงมาคือ ถ้าเราจำกันได้เดือนกรกฎาคมของทางแกรนด์ไฮแอทเอราวัณเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา อันเนี้ยมันกระทบต่อตัวยอดจองสำหรับ quarter 3นะคะค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน ปกติแกรนด์ไฮแอทเนี่ย occupancy rate จะอยู่สักประมาณเกิน 70% นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยณ quarter 3จะอยู่ประมาณ 65-70% มันมีการ cancel ของลูกค้าไปบางส่วน เรามองว่าของ Grand Hyatt เนี่ยมันจะค่อนข้างกดดัน quarter 3รวมมากับตัวดอกเบี้ยจ่ายที่ quarter 2เขามีกู้ยืมเงินเพิ่มขึ้นมาเพื่อจะไปซื้อกองทุนเอราวัณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีก้อนนี้เข้ามาดังนั้น quarter ครึ่งปีหลังเนี่ยดอกเบี้ยจ่ายมันจะสูงกว่าครึ่งปีแรก โดยภาพรวม half on half มันจะเห็นการ soft ตัวลงมานะคะ สุดท้ายเป็นที่ CENTEL CENTEL เรามองว่าอาจจะได้บวกได้เล็กน้อย year on year หรืออาจจะ flat year on year นะคะ ส่วน half on half จะลดลงมา หลักๆเนี่ย half on half เพราะ quarter 3เนี่ยเป็นช่วง low season ของธุรกิจอาหาร แล้วก็ธุรกิจอาหารของ CENTEL คิดเป็นประมาณสัก 55% ของโดยรวม ดังนั้น quarter 3มันจะกดดันนะคะ แล้วก็ณ July กรกฎาคมเนี่ยเห็นตัว same store sales growth ของตัวธุรกิจอาหารแบบลบนะคะ โดยเฉพาะ KFC มันมีการติดลบลงมา อาจจะเป็น ปัจจัยดึงในส่วน quarter 3แล้วก็ quarter 4ก็จะมีค่าใช้จ่ายจากการเตรียมเปิดโรงแรมในมาลดีฟเข้ามาประมาณ 200-250 ล้านบาทโดยรวมเนี่ย มันจะกดดันในแง่ของตัวแบบเมื่อเทียบกับตัวค่าใช้จ่ายครึ่งปีแรกที่ไม่มีก้อนนี้เข้ามานะคะ โดยรวมถ้าหุ้นที่งบดีในครึ่งปีหลังก็คือมิ้นกับ HNR year on year half on half โตแต่เอราวัณกับ CENTEL เนี่ย half on half จะลดลงมานะคะ สำหรับกลุ่ม โรงแรมเนี่ยเรามองว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างเป็น timing ช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้นมันปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะ อาจจะมองว่า 1 คือ sentiment ตลาดที่ไม่ค่อยดี 2 เป็นช่วง low season ของงบ 3 อาจจะ concern ในแง่ของตัวเศรษฐกิจที่กระทบต่อการท่องเที่ยวรวมถึงสงครามต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะมองว่ามันอาจจะผ่านจุดที่peak ในแง่ของกำไรกันในแง่ของการฟื้นตัวหลังจากนี้เป็น normal growth แต่ว่าด้วยราคาหุ้นปัจจุบันที่ถ้าไปดูเนี่ย เทรดต่ำมากนะคะ เทรดต่ำแบบ1 -1 ถึง 1.5 SD ทั้งในแง่ EV EBITDA PE Price per book value มันเทรดต่ำมากเมื่อเทียบกับในอดีต ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยตัวกำไรของบริษัทต่างๆเนี่ย turn กลับมาเมื่อเทียบกับ ก่อนโควิดเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามองว่าปัจจุบันเทรดค่อนข้างต่ำ แล้วก็หุ้น top pick ของเราเรายังคงมองเป็นมิ้นที่เป็น top pick ของเรา เพราะว่าเหมือนที่เล่าไป earning จะดีทั้ง year on year และ half on half ในขณะที่ valuation trade แบบลบ 1.5 SD อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ โดยรวมแหละเรามองว่าช่วงนี้ก็ ราคาหุ้นลงมาก็ค่อนข้างเป็นโอกาสน่าสนใจในการลงทุนกลับมาลงทุนสำหรับกลุ่มโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่อาทิตย์ค่ะ ของสิ่งมีเท่านี้ค่ะพี่
ครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับคุณสิครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ